เคยไหมกับการตัดแว่นราคาแสนแพง แต่กลับได้แว่นที่ไม่มีคุณภาพ เลนส์ไม่ตอบโจทย์การใช้งาน ไม่ใช่เลนส์อย่างที่ต้องการจริง คงจะดีหากมีร้านแว่นที่ซื่อตรงกับเรา เข้าใจปัญหาและความต้องการของเราอย่างแท้จริง และราคาที่ไม่เอาเปรียบกัน ตัดแว่นกับ SELF ONLINE OPTICAL ร้านแว่น Start up ยุคใหม่ ที่เข้าใจความต้องการและไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้บริโภคในยุคนี้ เพราะเรามี Data สำหรับวิเคราะห์พฤติกรรม เทรนด์แฟชั่นได้ก่อนใคร และยังเป็นเจ้าแรกที่ใช้ระบบ Cloud Cutting โดยการสั่งซื้อเครื่องจักร เครื่องตัดเลนส์เป็นจำนวนมาก แทนการลงทุนหน้าร้านทำให้รองรับปริมาณออเดอร์ได้อย่างมหาศาล จากทั้งลูกค้าปลีก และร้านแว่น partner จึงส่งผลให้แว่นมีราคาที่ถูกลงกว่าปกติ อีกทั้งเพื่อนๆยังสามารถลองกรอบแว่นได้ตามจุดต่างๆของเรา หรืออยู่บ้านชิวๆก็สามารถลองกรอบแว่นก็ได้เช่นกัน เลนส์ของ Self เป็นเลนส์ House Brand คุณภาพสูงที่สั่งผลิตจากโรงงานในต่างประเทศ รวมถึงยังจัดจำหน่ายแบรนด์คุณภาพต่างๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่หลากหลาย มีกรอบแว่นแบรนด์เนม ลิขสิทธิ์แท้หลากหลายแบรนด์ให้เลือกตามสไตล์ที่เป็นคุณ ทั้งหมดนี้ทำให้แว่นของเพื่อนๆออกมาสวย สมบูรณ์แบบ มีคุณภาพ ในราคาที่ไม่แพง คุ้มขนาดนี้ อย่ารอช้า รีบสั่งซื้อเลยที่เพจ Facebook SELF Online Optical หรือเว็บไซต์ www.selfoptical.com